สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำตัว Sweet Alert นะครับแบบ ไม่ต้องคลิก OK นะครับ ซึ่งสามารถ redirect ได้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าใครที่เคยใช้ตัว Sweet Alert มาก่อนนะครับ เมื่อมีการทำอะไรสำเร็จบางอย่างนะครับ มันจะต้องคลิก OK แล้วถึงจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมครับโค้ดตัวนี้ครับดูโค้ดได้เลยนะครับผม นี่ครับโค้ดแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว Sweet Alert ถูกเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ มันก็จะ redirect หรือว่าเด้งไปยังหน้าที่เราต้องการให้อย่างอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวโค้ดตัวนี้เดี๋ยวผมแจกด้วยนะครับนะครับรอโค้ดกันนิดนึงไปดูการทำงานกันก่อนครับ การทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเมื่อเราเปิดขึ้นมา Sweet Alert ถูกใช้งาน กำหนดเวลา 2 วินะครับ มันก็จะ redirect ไปยังหน้าที่เราต้องการนะครับเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ปกติมันจะต้องคลิก OK ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไม่ต้องคลิกครับ สามารถ redirect ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้เงื่อนไขกับภาษา PHP อีกทีหนึ่งว่าเราจะมีการเอาไปใช้เงื่อนไขอย่างเช่นนะครับ เพิ่มข้อมูลสำเร็จนะครับ ก็จะมีตัว Sweet Alert นะครับเด้งขึ้นมานะครับตัว Sweet Alert เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องคลิก OK แล้วนะครับ ให้มัน redirect ไปโดยอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวแปะโค้ดให้ครับโอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ